สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่เชียงคานนะครับ จังหวัดเลยนะครับ อ่า วันนี้เป็น อี พี แรกนะครับสำหรับช่องเรานะครับ
เออช่องวี Channel PomCC Channel
เดี๋ยว รอชม อ่า ภายในเชียงคานนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนคนเดินนะครับ เชียงคานนะครับ
อีกสักหน่อยก็จะไปถนนรถเดิน
ใช่ครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยเราก็ จะเดินชมวิวต่างๆนะครับ ภายในถนน คนเดินที่เชียงคานนะครับ เชิญรับชมได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ เราเป็นพิธีกรร่วมนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่ถนนคนเดินเชียงคาน คนเยอะมากเป็นเทศกาลวันหยุดยาว คนก็เลยมาเที่ยวกัน วันนี้เราเจอ จ่าเขียว เห็นไหมคะ เห็นจ่าเขียวไหมคะ เราจะไม่เดินเข้าไปทักทาย เราจะพาไปดูบรรยากาศของถนนคนเดินในเชียงคานในช่วงวันหยุดว่าจะเป็นยังไงบ้าง
คน
ซึ่งบอกเลยว่าคนเยอะมาก
ใช่ครับผม คนเยอะครับ ช่วงวันหยุดนะครับ เป็น ช่วงที่คนมาเที่ยว ที่นี่นะครับ ถือว่าเป็น สถานที่ท่องเที่ยวแห่ง ที่ นักท่องเที่ยวเยอะ นะครับ ภายใน อ่า จังหวัดเลยครับ <clears throat>
เราจะดูบรรยากาศรอบๆ
เราไปดูบรรยากาศของถนนคนเดินกันดีกว่า
อ่าเราลืมแนะนำตัวเราชื่อแจน
ครับ ชื่อปอมนะครับ
แล้วก็อันนี้น้องเล็กของเรา น้องชื่ออะไรคะ โอเคค่ะ อยากจะบอกว่าของกินเยอะมาก แล้วก็คนเยอะมากนะคะ
เอา
แล้ววันนี้เราก็มาเจอร้านบัวลอยในตำนานนะคะทุกคน เป็นร้าน บัวลอยที่คุณลุงกับคุณ ป้าทำกันเอง ซึ่งเป็นร้านที่เราจะมากินประจำทุกครั้งที่เรามาที่นี่ เราไปดูบรรยากาศในร้าน
มึงหัวหมู
นี่คุณลุงทำเองเลยนะคะ
ทำปั้นเม็ดบัวลอย ดูได้อันนี้เม็ดบัวลอย
นี่จะเป็นเครื่องทำบัวลอย
ได้ลุงปั้นเม็ดบัวลอย ถ่ายถ่ายตามมือลุงเลยปึ๊บ
เออ
ขั้นตอนที่หนึ่งปึ๊บเป็นแผ่นก่อนครับ เป็นแผ่นแล้วก็ตัดมาตัดเป็นเส้น ปึ๊บ พอเป็นเส้นเรามาขวาง ครับ ออกเป็นเม็ดเลย สามขั้นตอน เครื่องปั้นเม็ดบัวลอย ไม่ต้องใช้มือแล้วไม่ต้องใช้มือปั้นแล้ว สะดวก
นี่ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้เราไม่ได้กินบัวลอยเพราะว่ามันคิวยาว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาดูบรรยากาศรอบๆร้านอื่น คึกคักกันมาก มาดูน้องมาดูน้องเล่นดนตรี อันนี้ก็จะเป็นไอติมบาหยันนะคะ งานหลวงพระบางค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เขย่ามันโคตรชีสเป็นร้านเฟรนช์ฟรายทอด กำลังรอคิวน่าจะอีกสักพักเพราะว่าคนยืนรอเยอะมาก แต่ร้านนี้ก็ถือว่าขึ้นชื่อนะคะ เพราะว่าเรามารอบที่แล้วเราก็มากินถือว่าอร่อยมาก เดี๋ยวเรารอคิวนะคะ เดี๋ยวให้ไปดูเฟรนช์ฟรายดีกว่าว่า เป็นยังไง นี่นะคะ เราก็ได้ชิมเฟรนช์ฟรายทอดของเรามาแล้ว ลองชิมดูนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
อืม มันหวานมันมันครับ อร่อยครับ อร่อย
เดี๋ยวเราขอตัวไปชิมก่อนแป๊บหนึ่ง เอาจับกล้อง
I'm calling. Yeah, maybe I'm selfish. I want you to myself, I can't help it. All my Yeah, maybe I'm selfish. You're my
เฟรนช์ฟรายทอดราดพริก
lady, can't. Maybe I'm selfish.
แซ่บ
I want you to myself, I can't help it. Yeah, no one yeah, but me. Yeah.
ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านเมี่ยง อันนี้เป็นเมี่ยงที่ทำเองสดๆเลยนะคะ
เมี่ยงคำ
เมี่ยงคำค่ะไม้ละยี่สิบไอ้ไม้ละสิบบาท
ของละ ยี่สิบ มันอยู่ไหนอะผ่อนรถ
มีมีส่วนผสมของอย่างเดียวก็จ้ะ
ฮะ
มีส่วนผสมมีอย่างเดียว
ถั่วคั่ว มีหัว
ถั่วคั่ว
มะพร้าวคั่ว
จ้ะ
ขิง ขิง มะนาวพริก
หอม
หอมแดง
อ๋อ เราจะได้ออกมาเป็นหนึ่งไม้ ซึ่งตอนนี้เราซื้อมาแล้ว ชิมสิคะ
ครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับ อืม มันหอม ใบ ใบพลู
อืม
แล้วก็ มีส้ม หวาน รวม ๆ แล้วก็แซ่บครับ
เอาให้พี่ก่อนเจ้า
เป็นจั่งใดนะครับ กินเข้าไปแล้ว
มัน มันดีปะมันดี
เดี๋ยวเราจะมาชิมบ้าง อืม ดี ส่วนตัวเราบอกว่า ถ้าใครไม่ชอบกินผัก ก็อาจจะไม่ชอบเท่าไหร่ แต่ ก็กินได้ ชิมดูค่ะอร่อยจริง ร้านต่อไป เราจะไปร้านต่อไปกันนะคะ ไปดู
นี่
พิธีกรชิมเรารีวิวหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะครับ อันนี้มันมีซอสมะเขือเทศให้ด้วย
ดูส่วนผสมก่อนค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ขนมปังยวนนะคะ
มี
จะเป็นขนมปัง
กุนเชียงนะครับ
มีกุนเชียงนะคะ <chuckles> มีกุนเชียง หมูสับ
กุนเชียง แล้วก็อะไรไม่รู้ครับ
น่า
จะเป็นเนยแล้วก็มีเป็นหมูสับมีเหมือนแบบ
มีผักด้วยมีผัก
มันเป็นไส้คล้ายๆไส้ซาลาเปาแต่ว่าจะเป็นขนมปังที่เขาเอามาอบหรือเอามาย่างเอา
โอเคค่ะเรา
เดี๋ยวลองชิมนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ มัน ก็เหมือนซาลาเปาทั่วไปครับ
หอมไหมคะ กินผ่านไหมคะร้านนี้ อร่อยติดปาก
ก็ ถ้าใคร ที่ อ่า ชอบแบบว่าแนวฝรั่ง ฝรั่งก็อาจจะชอบนะครับ แต่สำหรับใครที่ กินอาหารไม่ แบบนี้ไม่ได้ก็ ไม่เข้าได้ครับ
<chuckles> โอเค เราไปร้านต่อไปกันค่ะ Go
อย่างเงี้ย